มา โอ้ด่านเหี้ย เดี๋ยวนะ มันมีรูข้างบนไหมอ่ะจำไม่ได้แล้ว ยากครับเนี่ย โดนไปก่อนหนึ่งที ไว้วิ่งไปทางนั้นนะ เขาไม่เป็นนะ ใกล้ๆหน่อยเดี๋ยว ไม่โดน ผมซ้ำเลยแล้วกัน ข้างนี้ปั่น หิวเลย หิวเลยล่ะ ไอ้คนนี้ไม่ได้เป็นนะเนี่ย กำจัดจุดอ่อน ตายยาก ไม่โดนนิดเดียวเฮ้ยเฮ้ย สามเครื่องแล้วเหรอ เรียบร้อยเราตายยากได้ข่าวว่าไปแล้ว โอ้โห ชี้ยังไหววะ แทงหลังอีก ทำทรงนิ่งอ่ะ แล้วผมบอกเลยผมเอาให้ตายอย่าแทงอย่าไปใช่นะ สวย โอ้โหดูเสียงปั้นดิ หนักจัดเลย ก็อาจจะไม่ค่อยเล่นแท็บ มันกากอ่ะ เล่นทำไม ไปเลยย่อด้วย ไม่ค่อยอยากกระทืบไม่ก็ต้องไปผมไม่น่าชนะว่าตรงเนี้ย กูซ้ำยับไอ้นี่มันมีแทงหลัง มันคนจริงหรือเปล่า ไอ้เหี้ยเพื่อนปวดแถบอีก ลังเลอะไรของมันวะ ลังเล ไม่ไหว ผมต้องไปเครื่องครับ เฮ้ยไอ้นี่มันยังไม่ตายอ่ะ เดี๋ยว เอาผมแขวนผิดคนละ เอา เป็นงานไป เป็นงานไป เอาผมคิดว่าตายแล้วอะไรวะเนี่ยเอา เจ็บอะ มันก็รู้มาก ก็เอามึงอยู่ดีอะ ผมไปซ้ำไอ้เหี้ยเอ้ยเรายังไม่ตายแล้วเนี่ยแย่แล้ว ยังไม่ได้เจ็บหมดครับ โอ้จ้า เนียนไหมเนี่ยฮะแทงหลังใช้ไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้ว คุณได้ฟรี เสาอยู่แค่นี้เองครับ ได้เจ็บฟรีถือว่าโอเค อ้าวไอ้นี่มันเจ็บล่ะอะไรของมันเนี่ย มันเล่นอะไรกันอะ ไม่น่าเสียเวลา แล้วกูซ้ำไงได้ข่าว ให้มัน ไม่มองหลังมันจะไม่ได้หุ่นนะ สองพันสมัยคลิปนี้ก็ไม่ได้ลงนะครับ ออกกล่อง อ้าวหิวอ่ะ โบ เฮ้ยไอ้เหี้ยกดผิด อ๋ออ๋ออ๋อ เฮ้ยมันวิ่งไหวกันวะ มันคิดว่าเฟี้ยวมากปะล่ะ รักเพื่อนผมเลยชอบ ผมชอบจริงไอ้พวกรักเพื่อนเนี่ย อ้าวแล้วไอ้นี่อยู่นี่ อ้าวอ้าว ไปไปไปเอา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 ไป อะไรของมันก็ไม่รู้งง มันทำอะไรอะ <laughs> มันทำอะไรอ่ะ อ้าว โอ้เกือบหลุดดิ เกือบหลุด โอ้โหชนะเฉยอะไรวะ ชนะแบบ งง ผมเล่นไม่ค่อยดีเลยนะเนี่ย ชนะได้ไงก็ไม่รู้ <laughs> นี่อะ achievement ไม่รู้เห็นหรือเปล่า น่าจะเห็นนะว่ามันเป็นในเกมเนาะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้าเนาะ บ๊ายบายครับโย